สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็จะพามารู้จักกับรถทำงานทำเงินนะคะ กับตู้ทึบซิ่งคันนี้เลยค่ะ กับรุ่น TOYOTA REVO Single Cab สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้โฉมหน้าใหม่ด้วยนะคะ กับราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้รถใหม่ปีใหม่ไม่น้อยไปกันนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มพาชมภายนอกและภายในรถกันเลยจ้า เรามาชมหน้ารถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ได้โฉมหน้าใหม่ไปเลยค่ะโฉมหน้าหมูป่านะคะ กระจังหน้าหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ สวยงามกันไปเลยค่ะ ไฟหน้าของเราก็ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทั้งสองข้างเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กเวลอย่างดีเลยค่ะ นี่เลยค่ะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ถัดขึ้นมาเป็นตัวรถก็จะเป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สวยๆใหม่กริบแบบนี้กันเลยค่ะ ไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ คิ้วกันศาสตร์เราก็มีมาให้ครบเลยค่ะสำหรับคันนี้ ตู้ทึบของเรานะคะ จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมวิ่งงานอย่างเดียวเลยค่ะ ตู้ทึบของเรามีความสูงถึงสองเมตรสิบกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมต่อด้านหลังกันนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของตู้ทึบซิ่งคันนี้นะคะ ไฟท้ายก็ใช้งานได้ตามปกติทั้งสองข้างนะคะ สิบล็อกก็เดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะ และที่สำคัญเราแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้แต่งซิ่งกันทั้งคันเลยจริงๆค่ะ ถัดลงมาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ช่วงล่างแบบว่าอึดทนแน่นกันไปเลยค่ะ รองรับน้ำหนักได้ดีทีเดียวเลยค่ะ และที่สำคัญเรามียางอะไหล่ติดมาให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาชมภายในตู้กันนะคะ และนี่ก็จะเป็นภายในตู้ทึบของเรานะคะ ใหม่ๆกันเลยค่ะ ไม้ก็เป็นไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ หนาอย่างดีเลยค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปดูภายในรถนะคะ น้องแหม่มขอแวบมาเปิดประตูด้านข้างที่นั่งคนขับให้ดูกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ มาแกะขอบยางกันเลยค่ะ มาดูเม็ดอาร์คกันนะคะ ว่ากลมสวยทุกจุดรถเดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะ การแกะขอบยางประตูนะคะ เป็นสิ่งสำคัญในการซื้อรถมือสองนะคะ เพื่อเราที่จะดูเม็ดอาร์คนะคะว่ารถคันนี้ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ก็ดูได้ที่เม็ดอาร์คได้เลยค่ะ มาชมที่ภายในรถกันต่อเลยนะคะนี่ก็จะเป็นแผงประตูด้านหน้านะคะก็จะเป็นสีดำค่ะระบบกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งสองบานนะคะ มาแกะขอบยางกันอีกค่ะ ให้ดูกันจุกๆไปเลยให้ดูกันทุกบานเลยค่ะว่าเม็ดอาร์คของเรากลมสวยนะคะทุกจุดเดิมๆมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเรานะคะคุณภาพเกรด เอ แน่นอนค่ะรถทุกคันนะคะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะมั่นใจได้เลยค่ะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะนุ่มนั่งสบายระบายความร้อนได้ดีนะคะ พวงมาลัยก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันบ้างค่ะ ไมล์น้อยมากค่ะสำหรับคันนี้อยู่เพียง สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใช้งานได้น้อยมากค่ะสำหรับคันนี้คอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำนะคะภายในรถก็จะเป็นสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะเครื่องเสียงฟังก์ชันต่างๆนะคะหน้าจอแบบทัชสกรีนค่ะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็น แอร์ค่ะ แอร์ก็เป็นระบบธรรมดานะคะแต่ว่าเย็นฉ่ำแน่นอนค่ะเกียร์ก็เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดใช้งานได้ง่ายนะคะ ชมภายนอกและภายในรถกันไปแล้วนะคะสุดท้ายเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันบ้างค่ะนี่เลยค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆมองกันชัดๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจแผ่นมอกนะคะจุดแต้มสีค่ะเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะมั่นใจได้เลยค่ะรถของเราไม่มีการย้อมแมวมาอย่างแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะเม็ดอาร์คยังกลมสวยทุกจุด นี่เลยค่ะเครื่องแน่นๆอึดทนนานกันไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามาแนะนำวันนี้นะคะกับรถทำงานทำเงินตู้ทึบซิ่งของเรานะคะกับรุ่น TOYOTA REVO Single Cab สองจุดสี่ Entry ในราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะใครได้ไปโคตรคุ้มเลยจริงๆค่ะใครที่สนใจอยากได้ไปวิ่งงานขนเงินขนทองนะคะโทรหาน้องแหม่มได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง ค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะและอีกหนึ่งโปรโมชั่นก็คือออกรถเดี๋ยวนี้ขับฟรียาวๆถึงปีหน้ากันเลยค่ะตอนนี้เรามีโปรช่วยค่างวดให้อยู่นะคะ ใครที่อยากได้ก็โทรหาน้องแหม่มได้เลยนะคะหรือใครที่อยากจะเข้ามาดูรถลองรถก่อนก็ได้นะคะบริษัทอยู่ที่แยกตาบานนะคะบริษัทเสรีไทยกรุ๊ปสุราษฎร์ธานีค่ะใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ